ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดกะมาวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องก็มีปู่ผาแดงเนาะค่ะพี่น้องได้มาขอโชคที่ต้นแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องว่าสิได้ตัวใดนั่นก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนูเนาะค่ะก็ช่อง YouTube ก็หลายๆช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พอดีแอดเข้ามาก็ ซบจังหวะปู่ผาแดงมาพอดีเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระดาษปากกาไปไว้ให้ตู้หันว่างไว้หันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยูทูบ
ยูทูบมาแล้วบาดนี้
มาแล้วหลายมีแต่ท่านมีแต่ท่านผู้ชมครับ YouTube บ่มีมื้อนี้
มาแบบเงียบๆเนาะ
มาแบบเงียบ
ค่ะ
ปโตจุติปัตโตเปตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตตานิพานังสุขโตจุติปัตโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตตานิพานังสุขโตจุติ พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธ ยะทิระสังฆังจุติจุตังพระพุทโธพระสมรักษาองค์บรมพระธาตุพนมเจ้าตรงเจ้าหมื่นเจ้าแสนหลวงพ่อกัสสปะ พระแม่ธรณีเจ้าณวันนี้ข้าพเจ้าลูกหลานได้มาขอผู้บุญญาบารมีผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ขอให้ได้บรมบันดาลเปิด ทัจจักกตาแวสึกบารมีธรรมขอบุญใดบารมีใดที่ลูกหลานได้มาขอในวันนี้ ตั้งแต่ภพชาติใดก็ดีอดีตชาติการก็ดีปัจจุบันการก็ดีอนาคตการก็ดีขอให้จากยุสุส่งให้สมมรรคสมผลสมคงมาตรปรารถนาด้วยอิติปิโสภควะอมองอามูมามุนมามูลทั้งหลายจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายศิวลีจะมหาเทโลเทวตาระปุสิโตโสระโหปัตยาทิหิหทามิสัพพทาศิวลีเทระสะเอตังคุณังสิรพังพระวันตุเมนะมะพะทะนะโมพุทธายะวิรัตโยละโคนยังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระหิทิโยพุทธสามานิมาพุทธสัสวะโหม นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายยินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายยินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายยินดียะเอ็นดูพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิด เปิดโลกอรหันต์ จุติจุตังเขาการมัสการองค์ปู่ฤาษี108พระองค์ทรงทรงศีลคุณธรรมคุณพระพุทธเจ้าและก็คุณธรรมเจ้าองค์นาคีนาคาทุกรูปทุกนามที่ได้กล่าวนามก็ดีไม่ได้กล่าวนามก็ดีสุขขอบครอบจักรวาลผู้มีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ขอให้ได้บรมดาลบุญญาฤทธิ์นั้นจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าลูกหลานด้วยเถิดพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกอรหันต์จุติจุตังอรหันต์จุติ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 บัดนี้ข้าพเจ้าจะได้รำถวายแล้วก็ขอให้ท่าน ได้มาจับกระหม่อมจอมขวัญสื่อจิตธาตุ ข้าพเจ้าในการลอยลำถวายแก่เทพเทวดาเหล่าเทวดาอยู่ในโคนต้นไม้นะแห่งนี้ ขอบุญใดบารมีใดก็ดี ขอให้เกิดสมรักสมผลได้โภคทรัพย์ได้บันไดเงินบันไดทองจะมาเกิดสิ่งที่ดีๆในชีวิตมงคลชีวิตตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ด้วยเถิด
สาธุ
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 เป็นไงไปเที่ยวสนุกไหมพี่ฮะ
ครับสนุกดีอยู่ครับ
โอ้ดีๆเนาะ
มาพี่น้องทั้งบ้านจวดพี่น้องจวด
ค่ะปู่ผาแดงกำ ฟ้อนขอโชคเนาะค่ะพี่น้อง
ลืมบอกขากล้อง อันนี้ปูผาแดงก็ได้ลำแล้วนะครับ
สุดแล้วนะสุดแล้ว
ผ่านอีกแล้วนะ อืม
โอ้ยบ่ได้แกมาแต่เฮียนกูบ่บอกเว้ย
ทีหลังต้องเอาใส่รถไว้พวก
แบตออน
อ้าวบ่ได้เห็นฟ้อนโดนแล้วเด้อปูเด้อยาเด้อ
ปู่ผาแดงก็ได้ ฟ้อนขอโชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะยาก็สิให้ 3ตัวตรงๆเนาะค่ะพี่น้องรอติดตามรับชมเนาะค่ะพี่น้องว่า
เอาให้สามตัวตรงๆเด้องวดนี้
ปู่สิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง
จะได้เสียงบ่ดัง
ตาผ้าไปเต้น ตาผ้าไปเต้นโมนะ
ม้วนพี่น้องม้วนจวด สามตัวแข็ง หลายงวดเนาะปูบ่ได้มานี่เนาะ ๆยาเพิ่นมักม้วนต่อปูยาอยู่ แตกสามตัวรวด
โอ้เสียงเพลงว่าแตกสามตัวแตกสามตัว
โอ้ยไม่ได้เบิดกระดาษพอดี
เมื่อบ่
เบิด
ไปใส่ขันบ่ฟ้อนบ่เป็นปู่ผาแดงครับ
คันบ่ฟ้อนของปลอมบ่
ของปลอม
เป็นฟ้าเขียว
เป็นฟ้าเขียว คันว่าฟ้อนนี่ฟ้าเขียว จ้าได้แล้วบาด
ปู่เขียนละเขียนตัวใดเนาะปู่ใดล่ะ
เอาพี่น้อง
เอา
จังค่อยเบิ่งพร้อมกัน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งน้ำกันครับ ปูมันเขียนก็ออกว่านอกปากกาเนาะ
ออกอยู่
เด่นห้า เด่นห้าแล้วครับ เด่นห้าแล้วนะครับ
เอาเดี๋ยวเห็นแล้ว
เขียนไปเด้อครับเด่นห้าเขียนตามคำบอกนะครับ
พี่น้อง
ได้หาตัวหนึงแล้ว
ได้หาตัวนึงแล้ว
บาทนี้สิฟ้อนเอาตัวที่สองบาทเนี่ย
เด่น
ปูเห็นแล้วหาครับ เด่นห้าแล้วครับ อย่าว่าหาศูนย์เด้อ
ซื้อบ่ได้ติ
ว้ายมันสิจัดหนักแล้ว
<laughs>
อาจารย์ใดก็มีแต่ศูนย์กับหาศูนย์กับหาก็ร้องมันแล้วกันบ้าง
กองงาน
อืม เนาะ ถ้ามาตัวนี้ปุ๊บเฮาอันนั้นรถเลย
อืม
เอ้ยออกเลยเนาะ
พี่น้องบ่เห็นภาพบ่เดี๋ยวนี้
ว่าจะ
ทำไมไม่เห็นเลย
อ๋อ
ออก
เดี๋ยวตัวเลขอีกที่หลังนะครับตัวเลขที่หลังนะ
ออกอันนี้ละโอ้ยขนลุกลี้
แล้วมันก็เป็น
ครับ
ครับตอนนี้ปูเพิ่นล่ำ
ไอ้ปู
อืม
อยู่ครับ
ไอ้ปูเพิ่นล่ำก่อนนะครับ
เงินใน
อย่าเฝ้าไป
ใจเย็นๆ
ของวรกรรมของฟันแต่ว่าเงินอยู่ในนี่เป็นเหรียญ5กำ
กวนสมาธิปู
ตอนนี้ภาคให้ฟัง
ของ
อืม
ซะก่อนนะครับ
อืม
เป็นให้
โอ้ยขนลุกอืมโอ้ยจำได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
พี่น้องเขียนไว้ก่อนก็ได้เด้อครับ เด่น 5
พอ 3ตัว
051
051 เน้นๆครับ
เรารอบเบิ่งสรุปเนาะ
อ่า
มาแล้วอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัวเนาะค่ะ
เดี๋ยวเขียนอีกก่อน
จากใดก็รอได้จ้าของดีว่าสั่นแม่นจ้า
พี่น้อง สองตัวเนาะค่ะพี่น้อง
8
8
5
5
5
ว้า
1
1
มาอีกแล้ว85พี่น้อง
5 1
ของใจบุญ
51
เออ
วงกลมนะครับ51
51
วงกลม51
วงกลมที่ 51
มัดเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าพุ่มมาจากรับเพิ่ม
แอน
โอ้ยขนลุกคือตรงกันแท้
851 แล้วก็ 51
ตรงกันกับแมวข้าง ตรงใจดิ ตรงรูปแล้วหาลังคน
ตรงใจเลขมาก
อย่าวายามาแล้ว
ยามาแล้วบอกฟังยามาแล้วบอก
ยามาก เอายามาลงของพารวย
หันกล้องไฟแต่เด้อ
คนขี้ลูก
ไอ้เขากันใจบุญพาด้วยคนนี้นี่ยามาดี
บ่อันนี้นี่ยาลงยาลง
ขนลุกเห็นปู่เขียนขนลุก
ยาจะลงของพารวยแล้วเด้อค่ะ
ต่อไปอาจจะเป็นล่างนะครับ พี่น้องเขียนตามคำบอกนะครับ
โอ้ยออกรถเป็น51 0
มา
เป็น 8
เด่น 8
อย่าว่า85ได้บาทนี่
8 3
38
3 8
3 8
เอาคู่38
8 9
89
โอ้เออมันจะเลข
พูน
ล่างบอกปู
ล่างเด่นหยัง 8
หรือ 2ตัว
ก็ให้ปูเพิ่น
<laughs>
โอ้ล่างนั่นปูเขียนไว้แล้ว
ล่างแล้ว
แม่
ล่าง
นะครับ
นี่หลี
ล่างเด่น8บนเด่น5
ล่างจับคู่ให้แล้วนะครับ38แล้วก็89
เด่น8ล่าง บนเด่น5
ในส่วน2ตัวบน51 57
แถม
แถม
ตัวรองคือ57จักแมนโมแมนบรรยายไปก่อน
1กับ 7มันตัวเดียวกัน
อืม
3ตัว949เลขหน้าเลขหลัง
ครับ
ปูนี่ถือเรื่อย ถูกเกือบทุกงวดเด้อเลขหน้าเลขหลั
949 กับหยังก่อน 949ก็แม่น
ได้งวดละแสน10 งวดล้านพี่น้อง
ปูก็จะแม่นฟ้อนงามเนาะ
ไหน 38กับ89ตัวน่ะ
ไม่ใช่เลขหน้า 3 ตัวน่ะ
เอวปูดีปานนี้สามตัวแตกคัก
อ๋อ
949กับอะไรนะ
ไปหน้าลำโพง
ลำโพงบ่เอาปานใดเนาะ
โอ้ยข่อยเสียดายเอาติดรถมานำเด
959 บ่ คือ้เก่า แม่นบ่
ดนตรีบ่หาวปานใดพี่น้อง
959
มันดังควายมันดังควาย
เออ
เพราะว่าปูเพิ่นบ่ได้เอามานำได้ยืมทางวัดเพิ่น
เพิ่นขี่มอไซค์มาปู ถ้าว่าชาติมันกะมันเป็นไฟ
ปู
ปูอนุญาตปูถือให้ก็ได้ครับ
หมุนไปทางนั้นปูให้ได้เห็นน้ำกันครับ
ครับครับ
นั่นอย่าไปเนาะ
เดี๋ยวว่าหักจริง
ค่ะ <laughs>
เอา
โอ้แสงมันบ่ดีไว้ทางนี้เนาะ
พี่น้องครับบ้าน
แม่น
เลี่ยมบ่ล่ะพี่น้อง
เหลี่ยมเดียว
เหลี่ยม
เหลี่ยมอยู่ค่ะ
บ่เห็น
จดไว้เด้
ก็
อ
เอาไปตาห้า
ลำสองลำคอก็ได้ขนาดนี้แหละเนาะ
จดนะเจ๊
ลำซองขอได้
ครับได้ขนาดนี้แหละ
ถึกใจตรงใจหลายคนหลายค่ะอยู่บังอยู่บังอยู่
โอ้บังกล้องบังกันครับ
เอาเบิ่งทางพี่นะครับ
กล้องบังกันครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งที่ละคนก็ได้ครับ
เอา
เดี๋ยวจดลอกออกจากปูก็ได้ มันค่อยสิบ่บังกัน
เดี๋ยว
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนั่นก็เป็นแนวทางของปู่ผาแดงเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ให้แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็มาลำขอโชคอยู่ที่ แม่ย่าตะเคียนเนาะหรือว่าแม่ย่าสมอนเนาะค่ะพี่น้องปู่ผาแดงก็ได้โชคได้ ลาภบ่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับ อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ แอดกะเป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ